ดีเช้าวันใหม่ค่ะเพื่อนๆ วันนี้แจนมีพระคำในสดุดีบทที่ สามสิบสี่ ข้อหนึ่งกับข้อสองมาฝากนะคะ ในพระคำบอกว่า ข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระเจ้าตลอดไป คำสรรเสริญพระองค์อยู่ที่ปากของข้าพระองค์เรื่อยไป ข้อที่สองค่ะ จิตใจของข้าพเจ้าโอ้อวดในพระนามของพระเจ้า ให้คนที่เสงี่ยมเจียมตัวได้ฟังและยินดี เห็นไหมคะ ทำไม ทำไมตื่นเช้ามา เราถึงจะมาสรรเสริญพระเจ้า รู้แล้วใช่ไหมคะ <laughs> เพราะเมื่อเราสรรเสริญพระเจ้า มารจะกลัว พัดตัวไปเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะอะไรเหรอคะ ทำไม พอเราสรรเสริญพระเจ้า มารจะกลัว เพราะฉะนั้น ใครล่ะ จะกลัวพระเจ้าที่สุดคือมาร <laughs> มารในตัวเรานี่แหละค่ะ ถ้าเราได้สรรเสริญพระเจ้าแล้ว โอ้โห เรายืนขึ้นที่สูงแล้ว มารจะกลัว สิ่งต่างๆ สิ่งที่เหนื่อยล้า สิ่งที่ความเครียด โอ้โห สยบลงใต้เท้าเราเลย เชื่อไหมคะ เพื่อนๆลองดู ถ้าในจิตใจของเราสรรเสริญพระเจ้า ยกยอพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า ตั้งแต่เช้า แล้วโมทนาขอบคุณพระเจ้าตั้งแต่เช้า เราขอบคุณสิ่งต่างๆที่พระเจ้าพระทรงสร้างให้เรามีเพียบพร้อมทุกอย่าง มีต้นไม้ มีน้ำ มีอากาศ เพื่อที่ ดำรงชีวิตได้อย่างสบายอยู่บนโลกนี้ เราสรรเสริญพระเจ้า แล้วขอบคุณพระเจ้า สิ่งต่างๆ สิ่งดีๆ จะไหลมา แล้วสิ่งที่เลวร้าย มารมันกลัวเราไง มารมันกลัวเรา เพราะฉะนั้น สิ่งเลวร้าย สิ่งที่ความเครียดเหน็ดเหนื่อยต่างๆ สยบลงมาเลย <laughs> ขอบคุณพระเจ้าจริงๆค่ะวันนี้ สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้า ตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ลูกเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกมาแชร์ มาขอบคุณพระเจ้า แล้วพระเจ้ารับรู้แล้ว เชื่อว่าอย่างนั้นจริงๆ แล้วสิ่งต่างๆในชีวิตของลูกนี้ จะ ไปฉลุยเลย ไปแบบสวยงามได้เลย เพราะว่าบนใบหน้าของเรามีแต่รอยยิ้ม บนใบหน้าของเรามีแต่ความชื่นชมยินดี มีแต่ความขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ แล้วพระเจ้าจะชอบ พระเจ้าพอพระทัย แล้วอะไรที่เกิดขึ้นล่ะ ถ้าพระเจ้าพอพระทัยเรา พระ พระองค์เจ้าขา พระเจ้าพอพระทัยลูก <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพระเจ้าจริงๆ วันนี้ขอมาแชร์แค่นี้นะคะ ในสดุดีบทที่ สามสิบสี่ ข้อหนึ่ง ข้อสอง ค่ะเพื่อนๆ อ่า ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข มีสันติสุขในพระเจ้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ